กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงพระบ้านค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ น้องหญิงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ น้องหญิงมีรายการพระบ้าน ราคาเบาๆแบ่งปันอยู่ที่รายการละ สองร้อยห้าสิบ บาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆชื่นชอบรายการไหนนะคะ แจ้งน้องหญิงได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อน้องหญิงพระบ้านค่ะ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ น้องหญิงนะคะ พี่ๆสามารถบันทึกไว้ได้เลยค่ะ เป็นเบอร์เดียวกันค่ะพี่ๆค่ะ ศูนย์หกสี่ เก้าเจ็ดสาม แปดหนึ่งหกแปด ค่ะ หรือพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code เข้ามานะคะ ขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้ทุกๆรายการเลยนะคะ พี่ๆค่ะ น้องหญิงจัดส่งให้ฟรีค่ะ กรณีเก็บปลายทางจะมีเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนแจ้งน้องหญิงได้เลยค่ะ จัดส่งฟรีบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะกับรายการแรกนะคะ อี พี นี้รายการละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะรูปหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ รายการนี้วัดท้ายน้ำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะพี่ๆค่ะเป็นลำดับรายการแรกนะคะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันพี่ๆเท่ากันทุกรายการเลยนะคะ อี พี นี้ สองร้อยห้าสิบ นะคะ พี่ๆค่ะ น้องหญิงให้พี่ๆชมนะคะ องค์พระด้านหน้าค่ะ ลำดับรายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ วัดท้ายน้ำนะคะ ด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนแจ้งน้องหญิงได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ ลำดับรายการที่สองค่ะ น้องหญิงเปิดแบ่งปันเป็นแม่ชีบุญเรือนค่ะ มีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ พี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่สองนะคะ นี่ค่ะ น้องหญิงให้พี่ๆชมด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ลำดับรายการที่สองค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่สามค่ะ เหรียญเจ้าสัวค่ะพี่ๆค่ะ เป็นลำดับรายการที่สามนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆขา จะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ๆขาสำหรับลำดับรายการนี้นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่สี่ค่ะ น้องหญิงให้พี่ๆชมใกล้ๆเลยนะคะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ เลี่ยมกรอบอะคริลิกใสๆแบบนี้เลยนะคะ ลำดับรายการที่สี่ค่ะ พี่ๆขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้นะคะ ต่อไปลำดับรายการที่ห้าค่ะ หลวงพ่อโบสถ์น้อยค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ วัดอมรินทรารามค่ะ วัดบางหว่านะคะ พี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ห้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่หกค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ ลำดับรายการนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างดีค่ะพี่ๆค่ะ เป็นลำดับรายการที่หกค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่เจ็ดค่ะ พระนาคปกเจ็ดเศียรนะคะพี่ๆค่ะ ครบแปดรอบ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เป็นลำดับรายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่แปดค่ะ พระครูวิริยกิตินะคะ พี่ๆค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ น้องหญิงให้พี่ๆชมใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ลำดับรายการที่แปดค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปลำดับรายการที่เก้าค่ะพี่ๆค่ะ เป็นพระกริ่งนะคะพี่ๆค่ะ น้องหญิงขยับให้พี่ๆชมนะคะ พี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่เก้าค่ะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนนะคะ โทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ บันทึกเบอร์โทรน้องหญิงไว้ได้เลยนะ แอดไลน์เข้ามาขอชมภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ลำดับรายการที่เก้านะคะ รายการนี้นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่สิบค่ะ พระรูปหล่อนะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ วัดบ้านไร่นะคะ ลำดับรายการที่สิบค่ะ ขยับให้พี่ๆชมชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างค่ะพี่ๆขา ต่อไปค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่สิบเอ็ดค่ะ นี่เลยค่ะ พระศิวลีนะคะพี่ๆขาลำดับรายการที่สิบเอ็ดนะคะมีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีเลยค่ะน้องหญิงขยับให้พี่ๆชมใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะลำดับรายการที่สิบเอ็ดค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขา ต่อไปค่ะลำดับรายการที่สิบสองนะคะ หลวงพ่อทบค่ะพี่ๆขา น้องหญิงค่ะพี่ๆชมด้านหน้านะคะ และด้านหลังค่ะพี่ๆขา จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะลำดับรายการที่สิบสองค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่สิบสามค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำเป็นอย่างดีเลยค่ะลำดับรายการนี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆขาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ พี่ๆแอดไลน์เข้ามาหาน้องหญิงขอชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะน้องหญิงยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ต่อไปค่ะลำดับรายการที่สิบสี่ค่ะ หลวงปู่หงพรหมปัญโยค่ะพี่ๆค่ะ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาจังออกวัดเพชรบุรีค่ะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่สิบห้าค่ะ หลวงพ่อแพรค่ะพี่ๆขา ลำดับรายการนี้ค่ะพิเศษมากๆค่ะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบเลสเป็นอย่างดีค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่สิบห้า น้องหญิงขยับให้พี่ๆชมด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ อ่าขออภัยค่ะพี่ๆขาน้องหญิงสลับด้านไปนิดนึงค่ะก็เป็นพระสมเด็จนะคะหลวงพ่อแพรลำดับรายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่สิบหกค่ะ หลวงพ่อลีค่ะ พระสุทธิธรรมรังสีนะคะลำดับรายการที่สิบหกค่ะ น้องหญิงให้พี่ๆชมด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ชื่นชอบรายการไหนแจ้งน้องหญิงได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะลำดับรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญหล่อนะคะหลวงพ่อโบยวัดมะนาวค่ะลำดับรายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่สิบแปดค่ะ เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะพี่ๆขา และด้านหลังนะคะพี่ๆขาพระพุทธชินราชค่ะ ลำดับรายการที่สิบแปดค่ะ ต่อไปลำดับรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆขา พระสมเด็จวัดละคังค่ะพี่ๆขา ลำดับรายการนี้ค่ะเก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีเลยค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่สิบเก้า ขยับให้พี่ๆชมด้านหน้าด้านหลังชัดๆแบบนี้เลยนะคะสามารถขอชมภาพกับน้องหญิงได้นะคะต่อไปลำดับรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อทับวัดอนงค่ะพี่ๆขา มีปิดแผ่นทองด้านหน้านะคะ และมีรอยจานด้านหลังค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่ยี่สิบค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นลำดับรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะพี่ๆขาชมกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่ยี่สิบสองค่ะ หลวงปู่อินทร์นะคะวัดหนองลีค่ะ ชมด้านหน้าชัดๆแบบนี้และด้านหลังค่ะพี่ๆขา ต่อไปค่ะพี่ๆขาลำดับรายการที่ยี่สิบสามค่ะ เป็นพระรูปหล่อนะคะปางอุ้มบาทแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขามีการเก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะลำดับรายการที่ยี่สิบสามค่ะ น้องหญิงขยับให้พี่ๆชมชัดๆแบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับน้องหญิงได้ทุกๆรายการเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ ชมด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะ วัดป่าถ้ำขามสกลนครนะคะ ต่อไปค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ พี่ๆค่ะ หลวงปู่ขาวค่ะ พี่ๆค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ลำดับรายการนี้เก็บเลี่ยมกรอบเรียบร้อยนะคะ อย่างดีเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ หลวงพ่อหลิวค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการนี้เก็บเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยนะคะพี่ๆค่ะ น้องหญิงขยับให้ชมชัดๆด้านหน้านะคะ และด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ วัดไซทองค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ ต่อไปลำดับรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อทวดเบ้าทุบค่ะ เป็นรูปหล่อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ น้องหญิงให้พี่ๆชมทุกๆด้านแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ๆขาเป็นเหรียญฉลุนะคะ ลำดับรายการนี้เลยค่ะ รับชมด้านหน้าแบบนี้นะคะ และด้านหลังค่ะพี่ๆขาเป็นลำดับรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ต่อไปลำดับรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะพี่ๆขา พระปฏิมากรมงคลบพิตรค่ะ ศรีอยุธยาลำดับรายการที่ ยี่สิบเก้า น้องหญิงขยับให้พี่ๆชมชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังยันค่ะพี่ๆขา ลำดับรายการที่สามสิบค่ะ นี่นะคะพี่ๆค่ะพิเศษมากๆค่ะ พระสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ น้องหญิงเปิดให้พี่ๆชมนะคะ ลำดับรายการนี้พิเศษมากๆ พี่ๆดูเนื้อดูมวลสารนะคะ รับชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อแพรค่ะ และด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะฝังตะกรุดด้วยค่ะ ลำดับรายการนี้น้องหญิงแบ่งปันพร้อมกล่องนะคะ อี พี นี้พิเศษมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาททุกรายการน้องหญิงจะส่งให้ฟรีค่ะ กรณีเก็บปลายทางมีเพิ่ม ห้าสิบ บาท ชอบรายการไหนนะคะ พี่ๆแจ้งน้องหญิงได้เลยค่ะ โทรหาน้องหญิงได้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทร ศูนย์หกสี่ เก้าเจ็ดสาม แปดหนึ่งหกแปด ค่ะ พี่ๆบันทึกไว้ได้เลยนะคะ ไว้ติดต่อน้องหญิงได้เลยค่ะ ยินดีบริการพี่ๆทุกท่านจัดส่งให้ทุกวันเป็นบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ น้องหญิงก็ฝากไว้ทั้งหมด สามสิบ รายการนะคะ พี่ๆขาฝากพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านเป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะ วันนี้น้องหญิงขออนุญาตลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ น้องหญิงพระบ้านสวัสดีค่ะ